นี่ก็จะเป็นคลิป นะกล้องหน้านะคะเป็นคลิปกล้องหน้า นะตรงข้างหน้าสักหน่อยก็จะเป็นทางแยกที่จะลงไป อำเภอ
ป้ายเก่าเลยนะเจ้าอ่าน
อืมไม่รู้แหละ นี่ก็บ้านหนองพีพ้นตำบลเก่ายะดี ช่วงนี้ก็จะขาเลาะหน่อยคุณครูสมหวัง <laughs> ขาเลาะขาเลาะ นี่ก็จะเป็นป่าเอ่อยางสวนยาง เยอะนะคะสวนยาง นะ บนบนภูนี้คุณครูสมหวังว่าจะนะแยกไปอำเภอเมืองนะคะเนี่ยค่ะจะลงไปตรงนี้ก็จะไปผ่านเขื่อนลำปะทาวนะคะเนาะ ไปผ่าน ไม่ใช่ต้นขนุนต้นอหย่างก็ละ อันนี้ต้นจานน่าจะออกดอกไปแล้ว เราก็จะลงค่ะลงจากภู ทองอุไรอันนี้เป็นคูณชมพูค่ะเพื่อนเพื่อน นะสะพานยางค่ะสวนยางที่ได้กรีดแล้วได้ผลผลิตแล้ว ค่ะเนาะ ดูดูดูทางลงตรงนี้ก็สวย นะ ไม่ใช่ต้นขนุนต้นอหย่างก็ละ อันนี้ต้นจานน่าจะออกดอกไปแล้ว เราก็จะลงค่ะลงจากภู อันนี้ก็จะเป็นคลิป นะกล้องหน้านะคะเป็นคลิปกล้องหน้า นะตรงข้างหน้าสักหน่อยก็จะเป็นทางแยกที่จะลงไป อำเภอหนองพีพ่วนเนาะค่ะเนาะ
ตำบลอะไร
อุโมงค์อุโมงค์ต้นคูนนะคะทองอุไรก็ยังมีบ้างปะปลายแต่ที่มีเยอะหน่อยก็ต้นคูนค่ะ นี่ขึ้นมาบนภู บนภูบน ตำบลท่ามะไฟหวาน
อันนี้มันไม่ควรนี่
ตอนนี้บ้าน ค่ะเนาะ วัดป่าสุกโต นะก็ไปตรงจุดหมายปลายทางที่เราจะไปนี่แหละค่ะ นี่ค่ะแยกแยกที่สะพาน สะพานสะพานสะพาน สองข้างทางก็เป็นร้านค้า นะคะเนาะเป็นร้านกาแฟเป็นร้านขายของจากเพื่อนๆยาวแล้วเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ข้างทางก็มีรถสวนมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็น อ่าเหนือเขื่อนเนาะค่ะเนาะ เหนือเขื่อนหรือหลังเขื่อนนะพ่อ
แล้วหลังเขื่อน
อำเภอเมืองเนาะค่ะเนาะ เป็นทางแยกลงไปอำเภอเมือง นะป่าปงพันปีใบมอหินขาวซ้ายมือตรงไปเป็นป่าปงพันปีนะคะเพื่อนๆเป็น ทองอุไรอันนี้เป็นคุณชมพูค่ะเพื่อนๆนะสะพานนี่ค่ะ อ่าอันนี้เป็นบ้านหนองพีพ่วนตำบลเก่ายะดีค่ะ
เออตำบลหนองพีพ่วน
ตำบล เก่าไม้ก็เป็นตำบลเก่ายะดีพ่อ เขาเขียนว่าตำบลเก่าลงวิวทิวทัศน์มองไปนู่น เนาะ ก็ยังคงเป็นต้นทองอุไรนะคะทองอุไร น้ำแห้งช่วงนี้ก็จะขาเลาะหน่อยคุณครูสมหวัง ขาเลาะขาเลาะช่วงนี้ก็จะขาเลาะหน่อยคุณครูสมหวัง ขาเลาะขาเลาะช่วงนี้ก็จะขาเลาะหน่อยคุณครูสมหวัง ขาเลาะขาเลาะนี่ค่ะ ว้าวว้าวว้าวแยกลงไปนี่ก็จะเป็นไร่ของคุณครูสุบินที่เราเคยไปพักเนาะ
ก็เป็นตำบลหนองอีกวน
หนองพีพ่วนเนาะค่ะเนาะ
ตำบลหนอง
อุโมงค์อุโมงค์ต้นคูนนะคะทองอุไรก็ยังมีบ้างปะปลายแต่ที่มีเยอะหน่อยก็ต้นคูนค่ะของชำเป็นร้านอาหาร องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะไฟหวานแล้วค่ะ ท่ามะไฟหวานแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ขึ้นมาบนภู บนภูบน ตำบลท่ามะไฟหวาน
อันนี้หนองอีกวนนี่
ตอนนี้บ้านก็ปลูกทุเรียนได้แล้วนะคะหลายคนที่แบบนะลองลองปลูกทุเรียนก็ นะได้ได้ผลผลิตแล้วค่ะเพื่อนๆนะได้ผลผลิตเป็น ไม่ใช่ต้นขนุนต้นอหยังก็ละ อันนี้ต้นจานนะจะออกดอกไปแล้ว เราก็จะลงค่ะลงจากภูเห็นกำลังน่าจะขุดเอาหัวไปขายแล้วนะก็จะปลูกใหม่ก็เหลือนะกิ่งท่อนพันธุ์เอาไว้อยู่ ค่ะเพื่อนๆตรงนี้หลังเขื่อนใช่ไหม หลังเขื่อน
ท้ายเขื่อนท้าย
ท้ายเขื่อนท้ายเขื่อน
ยาวไปพุ่น
ท้ายเขื่อนจะยาวอันนี้เป็นส่วนปีนี้น้ำแห้ง นะ
แต่ถ้าเป็นในคนตรงนั้นตัวนั้น
บ้านก็จะปลูกมันค่ะเพื่อนๆนี่เห็นกำลังน่าจะขุดเอาหัวไปขายแล้วนะก็จะปลูกใหม่ก็เหลือนะกิ่งท่อนพันธุ์เอาไว้อยู่ ค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะขาเลาะหน่อยคุณครูสมหวัง ขาเลาะขาเลาะคุณครูสมหวังว่าจะแยกไปอำเภอเมืองนะคะเนี่ยค่ะจะลงไปตรงนี้ก็จะไปผ่านเขื่อนลำปะทาวนะคะเนาะไปผ่านของชำเป็นร้านอาหาร องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะไฟหวานแล้วค่ะ ท่ามะไฟหวานแล้วค่ะเพื่อนๆ
ก่อนหน้านี้
เขื่อนลำปะทาว ไปผ่านวัดพระธาตุชัยภูมิเยดี ว้าวดูต้นคูณต้นนี้
ออกเตาด้วยหนึ่ง
นะคะดกมากเลย นี่ก็จะเป็นคลิป นะกล้องหน้านะคะเป็นคลิปกล้องหน้า นะตรงข้างหน้าสักหน่อยก็จะเป็นทางแยกที่จะลงไป อำเภอจากเพื่อนๆยาวแล้วเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ก็ยังคงเป็นอุโมงค์ต้นคูนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆนะคะอุโมงค์ต้นคูนปลูกไว้สองข้างทางก็ได้ นี่ก็จะเป็นป่า ยางสวนยาง เยอะนะคะสวนยาง นะ บนบนภูนี้โอ้ลืมให้ดูโรงเรียนท่ามะไฟหวานเป็นโรงเรียนมัธยมค่ะเพื่อนๆนี่ขึ้นมาบนภู บนภูบน ตำบลท่ามะไฟหวาน
อันนี้หนองยี่ปวนนี่
ตอนนี้บ้านข้างทางตอนนี้รถสวนมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เหนือเขื่อนเนาะค่ะเนาะ เหนือเขื่อนหรือหลังเขื่อนนะพ่อ
แล้วหลังเขื่อน
คุณครูสมหวังว่าจะ แยกไปอำเภอเมืองนะคะเนี่ยค่ะจะลงไปตรงนี้ก็จะไปผ่านเขื่อนลำปะทาวนะคะเนาะไปผ่าน ให้เพื่อนๆเห็นต้น ประดู่กิ่งอมข้างทางตอนนี้รถสวนมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เหนือเขื่อนเนาะค่ะเนาะ เหนือเขื่อนหรือหลังเขื่อนนะพ่อ
แล้วหลังเขื่อน
ท่ามะไฟหวาน สองข้างทางก็ร่มรื่นเพราะมีต้นไม้ อันนี้ต้นอะไรต้นขนุนไหม ค่ะเนาะ วัดป่าสุขโต นะก็ไปตรงจุดหมายปลายทางที่เราจะไปนี่แหละค่ะ นี่ค่ะแยกแยกที่ เอวเนาะ สองข้างทางก็ยังเป็นต้นคูน นะต้นคูนออกดอกเหลืองอลามเหมือนเดิม นะคะต้นคูนนะคะเนาะ คุณครูสมหวังว่า จะแยกไปอำเภอเมืองนะคะเนี่ยค่ะจะลงไปตรงนี้ก็จะไปผ่านเขื่อนลำปะทาวนะคะเนาะไปผ่านเพื่อน อันนี้ก็ต้นคูน คูนคูนอันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้
เขต เขตตำบล
เพื่อน อันนี้ก็ต้นคูน คูนคูนอันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้
เขต เขตตำบล
ตรงวิวทิวทัศน์มองไปโน่น เนาะ ก็ยังคงเป็นต้นทองอุไรนะคะทองอุไร น้ำแห้งแล้วเนาะ สองข้างทางก็ยังเป็นต้นคูน นะต้นคูนออกดอกเหลืองอลามเหมือนเดิม นะคะต้นคูนนะคะเนาะ ต้นคูนก็ยังไม่ยังไม่โลนนะคะยังเหลือง อารามอยู่เลย นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อน นะคะดูได้เลย
หนองยี่ปวน
นี่ค่ะ อ่าอันนี้เป็นบ้านหนองผีพ่วนตำบลเก่าย่าดีค่ะ
เออตำบลหนองยี่ปวน
ตำบล เก่าไม้ก็เป็นตำบลเก่าย่าดีพ่อ
เออ
เขาเขียนว่าตำบลเก่าก็เป็นอันนี้จะเป็นต้น ต้นอะไรชุมเห็ดเทศไหมไม่ใช่ เป็นต้นอะไรอะจำไม่ได้ต้องขออภัย ก็ยังเป็น อ่า นี่ขึ้นมาบนภู อ่าบนภูบน ตำบลท่ามะไฟหวาน
อันนี้หนองยี่ปวนนี่
ตอนนี้บ้านพาน สะพานสะพานสะพาน สองข้างทางก็เป็นร้านค้า นะคะเนาะเป็นร้านกาแฟเป็นร้านขายของก็เป็น อันนี้จะเป็นต้น ต้นอะไรชุมเห็ดเทศไหมไม่ใช่ เป็นต้นอะไรอะจำไม่ได้ต้องขออภัย ก็ยังไปจากเพื่อนๆยาวแล้วเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ก็ยังคงเป็นอุโมงค์ต้นคูนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆนะคะ อุโมงค์ต้นคูนปลูกไว้สองข้างทางก็ได้วิวทิวทัศน์มองไปนู่น เนาะ ก็ยังคงเป็นต้นทองอุไรนะคะทองอุไร น้ำแห้ง ไม่ใช่ต้นขนุนต้นอิหยังก็ล่ะ อันนี้ต้นจานนะจะออกดอกไปแล้ว เราก็จะลงค่ะลงจากภู ให้เพื่อนๆเห็นต้น ประดู่กิ่งอกเราก็จะเป็นดูทางลงที่เราจะไปยัง หมู่บ้านที่เราจะไปนะคะอยู่ท้ายเขื่อน นะทางลงสวยงามนะคะ
ป้ายเก่าเลยนะเจ้าอ่าน
อืมไม่รู้แหละ นี่ก็บ้านน้องพี่พ่นตำบลเก่ายะดี